สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแพรอีกครั้งกับเกม Monster Hunter World ไม่ได้เจอกันนานเลย แต่เราก็มาตามสัญญาเนาะ วันนี้มีอีเวนต์เกี่ยวกับเทศกาลครบรอบหนึ่งปีของมอนฮันน่ะนะคะ อ่า เทศกาลนี้ก็จะมีถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาเนาะ โอเค ในเทศกาลนี้อ่ะ มันก็เหมือนเทศกาลทั่วๆไปสำหรับมอนฮันน่ะนะคะ ก็คือพวกของลดราคา อีเวนต์วนอะไรแบบนี้เนาะ รวมทั้งแพะทอง อ่า แล้วก็แน่นอนว่าจะต้องมีชุดใหม่ๆ เช่นกัน แพงจะบอกนิดนึงคือด้วยความที่ว่าแพงไม่ได้เล่นกับหมูเลย แล้วก็แพงไม่ได้เข้ามาในมอนฮันนาน หมูแพงหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ยังหาไม่เจอเลย น่าจะไปแอบอยู่ตามที่ต่างๆ เพราะงั้นถ้าวันนี้หาหมูหรือหาชุดหมูไม่เจอก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ แต่ว่า ไม่ต้องห่วง เพราะว่าจะบอกว่าชุดหมูอ่ะก็คือชุดดิสโก้เปล่าๆเลย ซึ่งก็คล้ายๆชุดแมวเฉพาะส่วนตัวไม่มีหัวนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปชมชุดแมวกันก่อน อันนี้ต้องขออภัยในความไม่สะดวกจริงๆ เพราะว่าแพงหาหมูไม่เจอ แต่ว่าถ้าสมมติหาหมูเจอเนี่ย สัญญาว่าคลิปหน้าจะเอา หมู ดิสโก้มาให้ดู ชื่อชุดรู้สึกจะชื่อ โบอาเบล อะไรประมาณนี้ โอเค สิ่งที่แพงให้ดูนั้นก็คืออีเวนท์ที่ว่าเขาเอามาวนใหม่นะคะ อ่า เพื่อนแพงเข้ามา เอาละ ก่อนอื่น ก่อนที่จะเริ่มขึ้นไปร่วมงานกับเขาเนี่ย เราก็จะต้องขึ้นไปที่ Gathering Hub ก่อน โอเค ไปชมกันเลย โชคดีเนาะที่ว่าตอนที่ขึ้นมาในงานเนี่ยมันเป็นตอนกลางคืนพอดีค่ะ ก็เราก็จะเห็นว่า มีของตกแต่งส่วนใหญ่เต็มไปด้วยรูปแมว แล้วก็เป็นเทศกาลรื่นเริงอะไรแบบนี้เนาะ เฉลิมฉลอง เย่ครบรอบแล้วอะไรแบบนี้ ปีที่แล้วเนี่ย ในวันนี้เนี่ยเราตื่นเต้นกันมากเลยเนาะ แบบเฮ้ย เกมมันออกอะไรแบบนี้ อ่า นี่ก็เป็น tutorial ของเทศกาลนะคะ ว่าแบบเออเขามีอะไรบ้าง ก็พวกชุด handler ของลดราคาอาหาร login bonus รวมถึงพวก quest รายวัน เออ quest รายวัน login bonus ก็จะได้ตั๋ว lucky เป็นสองเท่า แล้วก็ได้ตั๋วงานเทศกาลอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ไปชมรอบๆงานกันก่อนเนาะ อย่างแรกก็คืออาหารค่ะ นี่เห็นไหมบรรยากาศสวยงามมีพลุเต็มเลย แล้วก็ชุดของพวกผู้ช่วยทั้งหลายก็จะกลายเป็นแมว แล้วน้องแมวเนี่ยก็ กลายเป็นแมวดิสโก้ไปเรียบร้อยไหนมาดูซิว่าอาหารของเทศกาลเป็นยังไงบ้าง อาหารที่ลดราคานั้นก็จะมีกรอบทองอยู่นะคะ แต่ในเทศกาลนี้การันตีความสดก็คือได้ skill แน่ๆ โอ้โห น้องแมวโคตร เขาเรียกอะไรอะเฟี้ยว เฟี้ยวมาก อาหารดูน่ากินเนาะ เหมือนเขาจะเน้นการเฉลิมฉลองค่ะ มีทั้งมัชเมลโล่ทั้งเค้กเลย แล้วก็คุกกี้แมว โอ้ สวยงาม แต่เชื่อว่าคนหลายๆคนส่วนใหญ่ พอทำอีเวนต์ในเทศกาลเสร็จก็ไม่มีอะไรทำก็ลงแพะกัน เนาะ มันเป็นช่วงเวลาอันดีที่ว่าแบบเออจะฟาร์มพวกอาวุธอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้แพงก็คงไปลงแพะเหมือนกัน ช่วงเย็นๆหน่อย รอพวกเพื่อนๆมาก่อนอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ของก็จะลดราคาทุกอย่างยกเว้นแน่นอนค่ะ เครื่องรางทั้งสองอย่าง มันก็ไม่เคยที่จะลดเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราใช้แค่สอง ต้องบอกว่าเราใช้เครื่องรางเนี่ยแค่อย่างละสองเท่านั้นเอง ทำไมสอง พกติดตัวอันนึงอีกอันเอาไว้ผสมเล็บบาเซลอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า นี่ก็คือเซต skill ที่ว่าแพงจะเอาไปลุย อีเวนต์ใหม่ประจำงานนี้นั่นก็คือเจ้าจักราสยักษ์ รู้สึกจากที่อ่าน quest เนี่ย มันเอา เอช อาร์ ห้าสิบ ขึ้นไปค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวส้มอ่ะ ก็จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกัน แต่ว่าขอลงไปดู handler ของเราก่อนเนาะ โอเคทาดา ทำไมหนูใส่หมวกแมวอยู่คนเดียวล่ะลูก แต่ก็น่ารักดีนะ กินเข้าไปยังไงนั่น ชุดถ้าเคี้ยวได้เหรอ <laughs> โอเค น่ารัก น่ารักกว่าชุดใดๆที่ผ่านมา เพราะไม่เห็นหน้านั่นเองค่ะ ไม่ใช่ละล้อเล่น โอเค อ่า นี่ก็คือการทำ skin ชุดประจำเทศกาลนะคะ มันมีทั้งชุดทั้ง skin นะ เอางี้ดีกว่า ทั้ง layer โอเค เราไปดูหน้าตากันก่อน ชุดเนี่ย รู้สึกจะมีแค่ low rank เนาะ นั่นก็หมายความว่าเราเปลี่ยนสีชุดไม่ได้ด้วย <gasps> มาลองดูกัน โอ้โห โกนหนวดหน่อยอาจจะดูดีขึ้นนิดนึง แต่อย่างนี้ก็ดูดี ตัวละครก็จะบอกว่า ฉันจะไว้ของฉันอย่างนี้อ่ะ อะไรแบบนี้ อ่า นี่ค่ะ หน้าตาชุด กาล่าสูท ใส่ไปในงานแบบ อืม gala dinner อะไรแบบนี้ อ่า นี่ก็ skill ชุดนะคะ ก็มี Great Luck ติดมาด้วย ใครที่ดวงเกลือหรือว่าใครที่อยากจะได้ชิ้นส่วน monster หรือของรางวัลจบ quest มากขึ้นก็ใส่ไปได้ แต่ว่าแพงคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ใส่เดินเล่นนี่แหละ <laughs> นี่ก็คือชุดของส่วนน้องแมวนะคะ อ่า เนี่ยชุดหมูก็จะเริ่มเริ่มคล้ายๆแมวแบบนี้ แต่ไม่มีหัว ก็คือมีแค่ตัวชุด ก็หมูใส่ชุด เขาเรียกอะไรอะ ดิสโก้ อะไรแบบนี้นะคะ แค่นั้นเอง ไว้เจอหมูก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าสัญญา เดี๋ยวเอาหมูมาให้ดู <laughs> โอเค เราไปชมบรรยากาศในการล่าเจ้าจักราสเลย ด้วยความที่ว่าแพงหายไปนานมาก แพงก็เลย ปกติแพงจะตัดคลิปเป็นสองอันใช่ไหมก็เนี่ย แต่คราวนี้แพงจะรวมไปเลยเป็นคลิปเดียว ก็มีทั้งการต่อสู้แล้วก็รายละเอียด ถ้าใครไม่ชอบเนี่ย สามารถข้ามตรงส่วนนี้ค่ะ นาทีที่หกครึ่ง ไปจนถึงสิบแปดครึ่ง สามารถข้ามไปได้เลย อ่า แต่สำหรับคนที่ยังอยู่เนี่ย ยังไม่ไปเนี่ย ก็มาติดแงกอยู่กับแพงเนี่ยแหละ โอ้ quest นี้มีโจด้วย มันจะเป็นยังไงกันนะ มันจะแบบว่า เออจักราสโดนโจคาบเต็มปาก หรือว่าโจโดนจักราสกินเข้าไปอะไรอย่างงี้ <laughs> ต้องรอดู เนี่ยเห็นไหม เพราะว่ามันไม่ใช่ตัว temper มันเป็นตัว มันเป็นตัวธรรมดา แต่ว่าคงตัวใหญ่ จะใหญ่แค่ไหนนั้นแพงก็เดาว่าน่าจะประมาณแพะทองได้ ก็แบบบรรพบุรุษของแพะอะไรแบบเนี้ย <laughs> วิวัฒนาการ เป็นแบบจักราที่กำลังจะกลายพันธุ์เป็นแพะอะไรแบบนี้ โอ้โห โอ้โห นี่เอาโมเดลแพะมาใช่ไหม สารภาพมานะ เฮ้ย มันตัวเท่าแพะจริงๆ มันตัวเท่าแพะที่แบบลอกคราบไปแล้ว ยิงก็ไม่สะเทือนด้วยนะ เนี่ย ไม่สะดุ้งไม่สะเทือน แพงจะบอกว่าทั้ง quest เนี่ย สิ่งที่แพงรำคาญมากที่สุด ก็คือไดโนเสาร์ไร้ประโยชน์พวกนี้ หมายถึงไดโนเสาร์กินพืชเนี่ยแหละค่ะ อัปโตนอสเนี่ยแหละ คือมันจะหนีก็ไม่หนีอ่ะ อุ๊ย ลืมไปชุดนี้ไม่มีอีเวท ลาก่อย ไม่ได้ไม่ได้ อุ๊ย ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย ถึงจะไม่เท่าหมู quest ที่แล้ว แต่มันก็ตีแรง คือพูดถึงเรื่องไดโนเสาร์ต่อแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็โดน ดูแพงโดนยำไปก่อน คือพวกไดโนเสาร์กินเนื้อ แพงรู้สึกว่ามันจะหนีมันก็ไม่หนีอ่ะ คือแบบมันก็เดินอ้อยอิ่งอยู่ในฉากอ่ะ แล้วก็เดินขวางหน้าขวางหลังเรา อะไรแบบนี้เนาะ โอ๊ย เจ็บ แต่เย็นๆ อ้วกออกมาเป็นเนื้อที่กินเข้าไปเลย กินเข้าไปตัวเดียวมันจะอ้วกอะไรเยอะขนาดนั้น เฮ้ยไม่ติดแฟลชเหรอ ไม่พุงบัง พุงบังแฟลช โอ๊ย รู้ว่าหลบไม่พ้นก็ยังจะใช้ท่ากลิ้งอยู่นั่นแหละ ขอเวลากันสิ เออ เออ ไม่ได้ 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 โอ้ย จับกบ กินเข้าไปตัวเดียวจะอ้วกอะไรเยอะขนาดนั้น ดูดู ในท้องมีอะไรบ้าง ฮึ คายมา คายมาให้หมด โห แผ่นดินไหวด้วยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าตอนมันคำราม อย่าเรียกคำรามเลย ตอนมันแผดเสียงเนี่ย ไม่แน่ใจว่า เออ มันจะเป็นคำรามเล็กหรือใหญ่ด้วยหรือเปล่าเนาะ น่าจะเป็นคำรามเล็กได้ อันนี้ไม่แน่ใจ อ้าว โอ้โห ฉลาดด้วย เดินมาหยุดหน้าระเบิดแล้วก็ร้อง แอ๊ แล้วก็เดินไป มันหมายความว่ายังไงกัน มันหมายความว่าระเบิดของเรานั้นไม่มีค่าพอจะเหยียบอย่างนั้นหรือ ไม่หรอก ไปละ ไปละ มันอาจจะมีช็อตที่แบบเราเห็นเขาตีกับโจบ้าง แต่โจยังไม่โผล่มาเลยอะ <laughs> ต้องดูกันนะคะว่า มันจะมี turf war กันหรือเปล่า แต่ปกติแล้วเนี่ย เห็นหน้ากันเขาก็ตีกันนะ คือแบบมันเป็นเหยื่อโดยธรรมชาติของโจ ไม่หรอก มันทุกอย่างก็เป็นเหยื่อโดยธรรมชาติของโจซะส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่มังกรโบราณ <laughs> แต่ถ้ามันฆ่ามังกรโบราณได้มันอาจจะกินก็ได้นะ มันกินทุกอย่างเลย อย่าร้อง แต่ว่ายังดีหน่อยค่ะที่จุดอ่อนของเขาคือบริเวณหัวกับแผงคอก็คือจุดอ่อนเขานี่ก็ครึ่งตัวเข้าไปแล้วอะไรแบบนี้เนาะ เอ้ยเอ้ยเนี่ยดูไดโนเสาร์พวกนี้สิ คือแบบปกติตามธรรมชาติของเหยื่อเนี่ย มันเห็นมันก็ต้องเดินไปแต่มันแต่เนี่ยไอเนี่ยมัน ถอยไปห่างๆแล้วก็มายืนมายืนดูมายืนมุงแบบ ทำไมแกไม่หนีไปล่ะอย่ายืนให้เขากินเหรออะไรแบบเนี้ย นี่ก็อีก กิ้งใส่มันเลย กิ้งใส่มัน กิ้งใส่มัน กิ้งใส่มันเลยจ้า นั่นแหละดีมาก เอาไม่ตายด้วย ไม่เป็นไร ไม่มายุ่งกับเราก็โอเคละ ไม่ใช่แบบยิงยิงอยู่แล้วมีอะไรมาขวิดข้างหลัง โอเคเนาะ เดี๋ยวสักพักโจก็มาเชื่อไหม มันต้องมาแบบ มันต้องมาให้จากราสล้างแค้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ โอเค พี่แตงกวาของเรามาแล้ว ดูจากขนาดแล้วนั้น รู้สึกว่าโจจะตัวเล็กไปถนัดตาเลยทีเดียว โตพอกันแบบนี้น่าจะมีลุ้นอะตบมันลูก ตบมัน ตบมัน เป็นไปแล้ว นั่นแหละ ร่วงไปแล้วค่ะ เป็นไปได้ยังไงกัน มันเป็นไปได้ยังไงกัน โจโดนจักรัด โค่นลงไปแล้ว ขอขี่หน่อย จักรัดตัวนี้น่าจะขี่ได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องฟาดกี่ที มาลองกัน โอเค ล้ม ล้มแล้วหัวไปทางนี้ สวยงาม โอ้ยโจเอาปากไปไกลๆ ทุบหนึ่ง ทุบไม่โดน เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเงินหัวไป อย่าพึ่งเงินหัว นั่นแหละ ขี่เรียบร้อย สวยงาม ไดโนเสาร์พวกนี้ คือไม่รู้มันจะยืน อยู่ทำอะไรเนาะ แบบเหมือนกับ เออ จะสู้ก็ไม่สู้ จะหนีก็ไม่หนีอะไรแบบเนี้ย แต่เดี๋ยวพอจักราย้ายแมปมันก็จะวิ่งตามไป ลงแล้วค่ะ โอเค จริงๆแล้วแพง augment ปืนมาเป็นดูดเลือดแล้วเนาะ ดังนั้นแล้ว จริงๆ ถ้าไม่วิกฤตจริงๆ แพงไม่ต้องกินยาก็ได้ แพงลืมไป ขออภัยค่ะ ไม่ได้เข้าเกมนาน <laughs> ตอนสู้คิดว่าอยู่ข้างๆ น่าจะปลอดภัยที่สุด แต่ด้วยความที่ว่าตัวมัน เอ้า กดผิด ไม่เป็นไร ถ้ามันมาติดได้นี่ก็ ก็ดี เอาติดจริงๆด้วย โดน คือจริงๆแล้วถ้าอยู่ข้างๆมันน่ะจะมีโอกาสยิงได้เยอะ แต่ด้วยความที่มันเป็นจักราส เอานั่น เป็นไงล่ะ อย่ายืนขวางกระสุน แต่ก็ดี มันไส้ คือจักราสอะ ปกติเขาเป็นเหยื่อถูกไหม การเคลื่อนไหวท่าทางโมชั่นของเขาจะไวอะค่ะ ดังนั้นพอเขาตัวใหญ่ขึ้นแล้วเขาเคลื่อนที่ได้ไวขนาดนี้เนี่ย มันก็เลยเป็นความ ยุ่งยากอีกอย่างหนึ่งเนาะ แล้วผู้ชมก็จะถามว่านั่นจะเดินไปไหนน่ะ จักราสมันเลี้ยวไปแล้ว ก็พวกคุณน่ะชวนเราคุยเพลินอะไรแบบนี้ ไม่ จริงๆแพงเดินผสมกระสุน แล้วก็เดินชมนกชมไม้ไปด้วยนั่นแหละค่ะ คืออยากจะบอกว่าแมปที่มันไปนั้น ไม่อยากสู้เลย <laughs> คือนึกออกเนาะ มันเป็นแมปแอ่งอะ ไอหน้าถ้ำของมันอะ ที่ว่าปกติมันเดินมามันจะมาอ้วก เศษอาหารเอาไว้ให้ สมาชิกฝูงมันกินอะไรแบบเนี้ย ตรงนั้นแหละ มันเป็นอะไรที่ว่า เล็กและแคบ ดูดิตัวมันตัวเดียวก็แทบจะเต็มแอ่งแล้ว อาจจะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น เพราะว่า จะให้หนูหลบไปไหน อีกทีไหม โอ๊ย โอ๊ย ไม่ ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีแล้ว ไม่ดี ไม่ อย่าเพิ่งงับ อย่าเพิ่งงับนะ กินก่อน รอดไหม อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ด้วยความที่ปืนนี้เป็นปืน support นะคะนะโฆษณาปืนอีกแล้วด้วยความที่ปืนนี้เป็นปืน support มันยิงได้ทุกสถานะเนาะดังนั้นแล้วเราก็จะต้องใช้เครื่องทุ่นแรงให้เป็นประโยชน์ เก่งนักใช่ไหม หลับไหมล่ะ หลับพักผ่อนนะ พักสายตาเถอะนะคนดีนะ โอเค จากนั้นเราก็จะจุดกระถางธูปบูชาคารวะความใหญ่โตของมัน ชาบู ชาบู รู้สึกลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีความรู้สึก ตะกี้เหมือนมีความรู้สึกว่ามีแตงกวาอะไรบางอย่างกำลังคลืบคลานเข้ามา เราก็เลยต้องรีบจุดระเบิดก่อน เพราะเดี๋ยวจากลานมันตื่นขึ้นมาตีกับโจค่ะ อะไรแบบนี้ ตีกัน ตีกัน ตีไม่โดน แต่ว่าแพงรู้สึกว่าโจมันเดินหนีนะ คือเหมือนโจมันไม่ยุ่งอะแบบ ถ้าแกจะสู้แกก็สู้ไปคนเดียวแล้วกันตัวขนาดนี้ฉันก็ไม่อยากโดนกินนะอะไรแบบนี้ ถ้าลูกมันตัวเท่าจักราสปกติเนี่ย มันคงจะสนุกพิลึกเนาะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็สู้ไปคนเดียวแล้วกันนะแคบหมูอะไรแบบนี้ <laughs> โอ้ย แมปขนาดนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราต้องใช้ตัวช่วย นั่นก็คือ ผ้าคลุมทอง เดี๋ยว ใส่ผ้าคลุมก่อน ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่ามันจะมีวันนี้อะมันจะมีวันนี้มาถึงอะวันที่เราต้อง โอ๊ย แผ่นดินไหว มันจะมีวันที่แบบ แกมาทำ peak performance ฉันลดทำไมฮะ เจ้าตัวเล็ก ฆ่ามัน นั่นแหละ คือไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะมีวันที่เราต้องใส่ผ้าคลุมทองในการสู้กับจักราสแต่มันก็เป็นไปแล้ว นั่นไงพอใส่ผ้าคลุมเหมือนผ้าคลุมไล่มอน ใส่ผ้าคลุมปุ๊บมอนหนีเลย <laughs> น่าจะไปตบกับโจค่ะแบบจักราสอาจจะบอกมาว่าขอสักครั้งในชีวิตเถอะจะเป็น quest เดียวที่ฉันโหด ไม่รู้ว่าตัวมันใหญ่เท่า ยู เอส เจ ไหมจริงๆ แต่คือแบบ ถ้าสมมุติมันใหญ่เท่ากันเนี่ย ยู เอส เจ ยังไงก็ตีไม่แรงขนาดเนี้ย โอ้โห มันตีโจล้มอีกแล้วค่ะ แต่โจตัวเนี้ยก็ใจดีเนาะ เพราะว่าแบบไม่หือไม่อือไม่โกรธไม่สู้เดินหนีด้วย หันมาแบบ แอะแล้วก็เดินไป ถ้าสมมุติว่าหลังจบ quest มันขึ้น king size ก็แสดงว่าตัวมันใหญ่กว่า ยู เอส เจ แต่ว่าถ้าหลังจบไม่ขึ้นอะไรก็แปลว่าตัวพอกัน แต่ก็ใช่ค่ะ ยู เอส เจ มันตีไม่แรงขนาดนี้แน่ๆ อะไรแบบนี้ โจมันเดินหนีไปแล้วค่ะ โอ้ยผ้าคลุมหมด เปลี่ยนก่อน ต้องใช้ผ้าคลุมประกันชีวิต สาเหตุที่เรียกแบบนี้เพราะว่าผ้าคลุมอันนี้คือมันเหมือนเลือดสำรองอะค่ะ เหมือนเรามีเกล็ดเลือดสองหลอดอะไรแบบนี้เนาะ ก็มันตบทีเดียวอาจจะไม่ตายอะไรแบบนี้ ต้องบอกว่าอาจจะ เพราะว่าบางท่าคือแบบ one hit kill จริงๆ คือแบบมันตบแรงแบบทะลุหลอดเลือดอะไรแบบเนี้ย ก็อันนั้นก็อันตรายเนาะ แต่โอกาสมันก็ยากนิดนึง โอเค ลุกขึ้นมาน่าจะจับได้แล้วค่ะ ตอนจับเนี่ย ถ้าสมมุติตัวมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย พอไปคุยกับนักวิจัยแถวนั้น นักวิจัยก็จะบอกมันว่า เออ ตัวใหญ่ไปนะ มันวางไว้ตรงนี้ไม่ได้ ก็จะเอาไปชั้นล่างแทนอะไรแบบเนี้ย โอเค หลังจบ quest มาเราก็จะได้ตั๋วฟิอุกสามมา เพื่อเอาไปทำ layer ชุดนะคะ อ่า แล้วก็ quest นี้เป็น quest ที่ดีในการฟาร์มเพชร skill โอ้ ได้ตั๋วมาตั้งเยอะเนี่ย ดีงาม โอเค แต่ก่อนจะขึ้นไปดูเนี่ย เราก็จะขึ้นมาดู bounty ก่อน นี่ bounty คราวนี้เห็นไหมว่าในเทศกาลเนี่ย bounty เขาจะเป็นรายวัน ก็คือเขาจะมี ชั่วโมงบอกไว้ว่าแบบเออมันจะหมดภายในกี่ชั่วโมงเนาะ แล้วก็เราจะได้ตั๋วของเทศกาลนั้นๆนะคะ ใน bounty ก็เป็นตั๋วสำหรับทำชุดเทศกาล แล้วก็ skin ของเทศกาล เนาะ quest บนช่างมันมันคือ skin เซโนที่ว่าแพงดองไว้ ปล่อยมันไป ก็ระหว่างชุดกับ skin แพงคิดว่าแพงคงทำ skin เพราะว่าชุดแพงก็คงไม่ได้ใช้แล้ว อ่า มี quest ส่งของใหม่ขึ้นมาอีกสอง quest นั่นก็คือ layer หัวกะโหลกกับ layer หัวคุรุยะคุ แพงไม่สามารถทำ layer หัวกะโหลกได้เพราะว่าแพงไม่มีหัวกะโหลกปริศนา ก็ ต้องไปคุยเอาตาม map high rank อะนะคะ มันเป็นหัวกะโหลก rare เจ็ดอะเนาะ โอเค แต่ว่าเราทำคุรุยะคุได้ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ แพงมีรูปมาให้ชม อ่า นี่ก็คือหัวของคุรุยะคุเนาะ ส่วนกะโหลกเนี่ยมันจะเหมือนในชุด ส่วนเกราะของชุดหัวกะโหลกอะเอางี้ดีกว่า มันมีมันมีเกราะส่วนหัวให้ทำ อ่า หน้าตาเหมือนโมมอนกะใน Overlord ยังไงไม่รู้ ส่วนถ้าย้อมสีแล้วก็จะเหมือน หัวกะโหลกที่ดำเป็นตอตะโกเผาไปแล้วอะไรแบบนี้ เปลี่ยนสีได้ค่ะ อ่า แล้วก็ช่วงนี้มีแพะมาเนาะ ส่วนในเพลย์สี่เนี่ย มันจะเป็นแพะส้มไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากแพะส้มตัวแรก ก็อย่าลืมไปเกลือกันเยอะๆ เดี๋ยวพอเพื่อนมาแพงก็จะไปเกลือต่อเช่นกันช่วงเย็นค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใน Untamed นะทุกคน